ตู้นึ่งไอน้ำนะครับแต่ใช้แก๊สนะครับ อันนี้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้หัวเร่งเด็ดขาดนะครับ ต่อสายแก๊ส ด้านล่างนะครับ ด้านหลัง ต่อสายน้ำดีนะครับ ไว้ต่อสายน้ำดีนะครับให้เติมน้ำอัตโนมัตินะครับ ข้างบนนี้เป็นช่อง ที่ปล่อยแรงดันนะครับระบายแรงดัน มีบนล่างนะครับ นี่เปิดให้ดูนะครับว่ามีน้ำอยู่ข้างในนะครับ นี่เติมน้ำเอาไว้แล้ว ระหว่างการใช้งานนะครับต้องคอยดูระดับน้ำด้วยนะครับเผื่อน้ำเข้ามาไม่ปกตินะครับน้ำ หยุดหรืออะไรหรือไปปิดวาล์วนะครับหรือน้ำไม่มาหรือลูกลอยมีปัญหานะครับ ต้องคอยเช็คด้วยนะครับ เวลาปิดตู้นะครับ เราก็ บนล่าง เสร็จแล้ว ให้เราเปิดนะครับกด แล้วบิด แก๊สติดนะครับ อันนี้ระดับกลางขยับปรับ ความแรงของแก๊สได้นะครับ บิดลงนี่คือแรงสุดนะครับ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ตู้เขาก็จะปล่อยแรงดัน อัตโนมัตินะครับ บนล่างนะครับมีสองที่ อันนี้เวลาเปิดตู้นะครับ ต้องค่อยๆเปิดนะครับอย่าเปิดทีเดียวหมด ให้แรงดันปล่อยออก